ความรู้สึกล้มเหลวเป็นบันไดส่งให้สูงขึ้นสำหรับคนส่วนน้อย เป็นลมให้ติดนานสำหรับหลายคน เป็นหลุมดำให้ดักดานชั่วชีวิตสำหรับคนส่วนใหญ่ ความรู้สึกล้มเหลวเป็นความทุกข์รสเดียวกัน คือหมดท่า หมดค่า หมดใจ เกิดจากสองเหตุ หนึ่ง คือทำไม่สำเร็จ สอง คือไม่ได้อย่างใจ ต้นทุนก่อนรู้สึกล้มเหลว ทำให้เช้าวันใหม่ของแต่ละคนต่างกัน หากรู้มากศึกษามาก เพียรพยายามมามาก ล้มลุกคลุกคลานมามาก กลับฟื้นคืนยืนผงาดมามาก พอตื่นนอนในเช้าวันใหม่ จะเหมือนชาร์จแบตเต็ม มีความกระตือรือร้น พอที่ความคิดจะผุดขึ้นในหัวว่า เดี๋ยวเอาใหม่ ลืมคำว่า ผ่านความล้มเหลวมาอีกครั้ง เปลี่ยนเป็นคำว่า ขึ้นบันไดมาอีกขั้น หากรู้น้อย ศึกษามาน้อย เพียรพยายามมาน้อย ล้มแล้วลุกไม่เป็น ถ้าขาดคนช่วยฉุด พอตื่นนอนในเช้าวันใหม่ จะเหมือนเครื่องชาร์จไม่ดี ชาร์จแบตไม่เข้า มีแต่ความกระปลกกระเปลี้ย สงสารตัวเอง เหลือแต่ความคิดติดสมองที่แห้งผาก ประมาณว่า เอาดีกับใครไม่ได้หรอก ลืมคำว่า ต้องสำเร็จให้ได้ มีก็แต่คำว่า พยายามแล้ว รู้ผลแล้ว ต้องรอสักพัก กว่าจะได้เครื่องชาร์จดีๆมาเติมไฟ ให้เกิดความคิดประมาณ เอาใหม่อีกทีนะ หากไม่รู้อะไรเลย ไม่ศึกษาอะไรเลย ไม่เพียรพยายามอะไรเลย เอาแต่คาดหวัง รอให้โลกตามใจฉัน เอาแต่หกล้มหกลุก อยู่ในจินตนาการ เอาแต่โทษว่าใครทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ ขอให้ใครช่วยแล้วเขาไม่ช่วยก็ด่าเขา อยากให้ใครมองและเขาไม่มองก็แช่งเขา ตื่นนอนแต่ละเช้าจะเหมือนแบตเสื่อม ต่อให้เครื่องชาร์จดีก็ไม่มีไฟเข้า รีบร้อนดูถูกตัวเอง ตัดสินตัวเอง รบกับจินตนาการด้านร้ายแล้วแพ้ แค่นั้นก็รู้สึกอ่อนปวกเปียกเหลวไหล และล้มเหลวไม่เป็นท่าได้แล้ว ล้มเองทั้งยืนโดยไม่ต้องมีใครมาผลักแล้ว ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่าแบตเสื่อม ก็หวงความเสื่อมไว้อย่างนั้น ไม่คิดเปลี่ยนเป็นอันขาด ความรู้สึกล้มเหลวเป็นบันไดส่งให้สูงขึ้นสำหรับคนส่วนน้อย เป็นลมให้ติดนานสำหรับคนอีกหลายคน เป็นหลุมดำให้ดักดานชั่วชีวิตสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะคนส่วนใหญ่เลือกที่จะเป็นคนส่วนใหญ่ มีแต่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่เลือกจะเป็นคนส่วนน้อย